ครับครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงฆ์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้ เทินสาธุเปล่งออกมาให้เต็ม ดังๆนะ อ้าวอ้าว นะครับเนี่ยนะ ใส่บาตรเสร็จก็ขึ้นมานะทำ อะไรอ่ะ กิจดีแล้ว รถรถอะไรรถโรงพยาบาลวิ่งผ่าน ทำกิจดีก็ขึ้นมาข้างบนแหละพรสงฆ์ วันนี้จัดพระหลากสีหลายอย่างให้ชมกันนะครับเพื่อนครับพี่ครับน้องครับเนาะ เป็นพระ เมื่อวานเป็นพระลงรักปิดทองเอ้าเมื่อวานนั้นก็ไง ได้เลยได้เลยมีคนโทรมาถามกัน มากมายหลาย อย่างนะหลายองค์นะ โทรมาถามก็ได้ยังไงพี่พรสงฆ์ พระอย่างนี้ราคาเท่าไหร่เลยก็บอกกันนี่แหละครับ ขออภัยนะเพื่อนนะพี่นะพรสงฆ์เลี้ยง เงินไปก็ไปค่าอาหารสุนัขจรจัดบ้างนะ ไปแล้วก็ไปทำบุญส่วนที่พรสงฆ์ตั้งใจเอาไว้จะไปสร้างพระกับเขา ก็ราคาก็เปิดอยู่ในราคาธรรมดาเลยนะครับไม่แพง อย่างที่ท่าน ได้คิดกันนะผม ไม่ได้เอาอะไรมากมายนะครับ ได้ตังไปก็จะไปเป็นเนี่ยค่าอาหารมั่ง ค่า นะทำบุญใส่บาตรก็สร้างพระข้างบ้านผมเนี่ย ก็จะร่วมโมทนากับเขาแล้วครับพี่ครับเพื่อนครับ นะเราก็ต้องทำแบบนี้แหละ เรียกผสมผสานกลมกลืนนะ พระหลากสีนะวันนี้มีพระสีดำสีแดงสีอะไรมากมายนะ นะครับ สีดำนี่คืออะไรท่านรู้ไหมฮะ ก็เรียกว่าผงใบลานเนี่ยผงใบลานมีเม็ดขาวๆนี่คือมวลสาร ที่สมเด็จพุทธจารย์โตนี่มันถวายเอาไว้นะถวายสร้างผสมไว้ ข้างหลังมีตาเหรียญด้วยนะเหรียญตาเหรียญเนี่ยเหรียญลัญจกรนะอ้าว สีดำ สีแดงเอาสีแดง สีแดงนี่ตะไบทองนะว่าบอกแล้วไงวันนี้พระหลากหลายสี พระตะไบทองนะตะไบทอง ตะไบทองตะไบเงินมีหมดอะนะผมเนี่ย โอ้พวกกันไปเยอะแล้วนะมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอยู่ทางนู้นนะ ขอราชสีมาบอกโอ้ยชอบจังเลย พระตะไบทองแต่ก็นำไปนะ ผมก็ให้ไปแล้วละนะ ไม่คิดอะไรมาก อืม เป็นพระตะไบทองด้วยนะ ก็จัดให้เขาไปละอย่าไปคิดอะไรมาก ใครชอบผมว่าแบ่งปันไป นะ สีแดงนะสีแดงนี่เรียกว่าเนื้อสบู่เลือดเนื้อสบู่เลือดโอ้โหเก่งเก่งนะไม่ใช่ชั้นหมากนะชั้นหมากอะไรเยอะจะมาทำอย่างนี้นะมีเม็ดขาวเม็ดแดงนะ เอาสีเขียว <laughs> ขอบพระคุณท่านมากนะนี่ผงนะตะไบ โอ้ยไม่ต้องห่วง งามหลายนะงามแท้เลยนะครับอืม หายากนะ อ่าดูกันให้ จุใจสีเขียวด้วยนะ ผงนะใครที่ไม่ชอบตะไบทองเนี่ยเนื้อเขียว อืม ครับก็โทรมาถามกันหลายเจ้านะเป็นสิบสิบราย พรสงฆ์ก็บอกว่าเออราคา เท่านั้นเท่านี้นะ พระไม่ใช่ถั่วงอกเอ้พี่ นบแกบอกว่าพระไม่ใช่ถั่วงอกในตลาดนะพี่พรสงฆ์ พระพี่ดีๆทั้งนั้นเลยนะพี่นบอยู่ภูเก็ตตุนเป็นไงไม่รู้ ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้คุยกันนี่ก็ตะไบทองนะเนื้อปูน เนื้อปูนนะปูนผสมผงเนี่ยเนี่ย ก็จัดให้ชมกันเนี่ยแหละครับท่าน จะได้ สบายจิตสบายใจนะพระเรา มีหลายรูปแบบมีหลายอย่างนะ วันนี้ลงพระหลายอย่างเลย เพราะว่าเปิดมาประมาณยี่สิบตลับไม่รู้อะไรเป็นอะไร เต็มไปหมดเลยวันนี้เอานะ สององค์ราคาเท่านั้นครั้งนี้ก็ว่ากันมานะอย่าไปคิดอะไรมาก อยู่ที่ท่าน เมตตาผมเนี่ยผมได้เงินไปผมก็ท่านก็ได้ ไปเป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดช่วยกันดูแล สร้างสมเด็จโตด้วยเอาเนี่ยเนื้อเนื้ออะไรเอาเนื้อขาว ดูเนื้อปูนปูนเพชรสักองค์นะ นี่อย่างนี้นะครับหนึกนุ่มปูนเพชรแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ โอ้โหหายากมากนะ แกงเป็นปูนนะเนื้อปูนโปกหอย นะผสมปูนเพชร ไม่มีละไม่มียากมีไม่กี่องค์ด้วยนะที่พรสงฆ์ นี่ดูข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยทำแจกท่านขุนคุณนายในยุครัชกาลที่สี่ที่ห้านะบอกกันนะเพื่อนพี่น้องนะ เออเนี่ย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 ปูนเพชรจะเป็นแบบนี้นะ แก่งปักเลยนะอ้าวสีดำมีองค์ใบลาน มีคนบูชาไปเยอะนะถึงผมใบลานเนี่ยหลายที่ คนบูชาไปนะ อ้าวนี่นี่ดูเนื้อสบู่เลือดผงว่านทั้งองค์ เหนียวนะฮะเนี่ยเนี่ยรายการท่านหนึ่งก็ออกมาโอ้โหพระชุดนี้เหนียวมาก ผงใบลานเนี่ยเนี่ยนี่นะ อันนี้เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อสบู่เลือดออกไปอย่างนั้นนะเป็นว่านหัวว่านสบู่เลือดมาผสม โอ้โหแต่ละองค์เก่งกาจ สามารถ เรียกว่า จับอยู่ใน ระเบียบของ สุดยอดของพระเลยนะอ้าว เอาดูนี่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 ลงรักปิดทอง รักนี่ เก่าแล้วแห้งแดงปัดเลย ทองเนี่ยผสมอยู่ในตัวพระเลยก็แล้วกัน เอาเดี๋ยวให้ดูเนื้อดำพิมพ์ที่สักองค์ ใครบูชาไปแล้วไม่รู้หลายหลายองค์แล้วนะ เอา ขับก็ท่วมกันนั่นแหละผมไม่เอาอะไรแพงหรอกไม่เอามากหรอกเนี่ยหลวงพ่อวิเศษดวงแก ส่งคลิปไปยังประเทศต่างประเทศออสเตรเลียหนูประเทศนอก นี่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  พิมพ์เส้นได้อ่านี่นี่ นี่นี่นี่หายากมากนะครับใหญ่ได้ดี เอาหยกให้ดูเนื้อหยกเขียวหยกอีกสักองค์หนึ่งอ้าวเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยมัน ไหนๆดูกันแล้วก็ให้ดูกันให้เต็ม คาราเบลนะ ครับก็เนี่ยนะ ห้าธันวาผ่านไปเดี๋ยวก็เข้า หยกจริงๆนะแต่มีผง เม็ดขาวๆนี่คือผง วิเศษนะจากสมเด็จพุทธจารย์โต ผงไอทีเจผงปัตมัง นะผงสี่ห้าจำพวกอ่ะ นี่ที่ใส่มาเดี๋ยวนี้เนี่ย ใส่มาในพระเนี่ยเขาโรยมา ขลังแล้วนะแล้วปลุกเสกโดย คณาจารย์อันดับหนึ่งของเมืองไทยก็คือในยุคของสมเด็จนั่นแหละ นะเหนียวนะพระอันนี้เหนียวสำหรับนักเลงน่าใช้นะ นักเลงพระ น่าใช้พรสงฆ์ก็ เคยใช้อยู่นะ ก็ว่าเราไม่ใช่นักเลงแต่เรามีแต่เมตตา เดินไปไหนก็คนกลัวหมดอะ เกรงหมด ด้วยความเมตตา บารมีอยากให้คนรักอยากให้คนชอบอยากให้คนชมก็ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีการให้ทาน ภาวนาศีล ภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ คาถาชินบัญชรเนี่ยท่องให้ได้แล้วท่านเอ้ยนะ ไม่มีอะไรเกินเลยละ ที่หนึ่งเลยนะชินบัญชรก่อนท่องก็ว่านะโมสามจบก่อนนะ นะโมตัสสะสามจบ แล้วก็สวด ขอบูชาสมเด็จโตเนี่ยพรหมรังสีก่อน นะ แล้วก็เล่นเอาได้ดูเนื้ออะไรท่านจะให้ดูเนื้ออะไรนี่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  เกศบัวตูมดอกบัวพ้นน้ำเนี่ย สำริดทองเอานะ ไอ้ผมนี่มีของแปลกให้เขาชมอยู่เรื่อย พี่พรสงฆ์ได้มาจากไหนอะพระเนี่ยโอ้โหก็ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนี่ย เมตตากับทางวัดทวีกระอนันต์ แล้วก็ จัดสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาโอ้ยเงินหลายร้อยเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้าน เสร็จแล้วก็พระนี่เหลือมาก็ บริจาคให้กับสมภารไว้สมภารก็เอาใครทำบุญก็ได้ไป นะ ใครทำบุญอะไรก็ได้แต่กฐินเปล่าๆนี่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 เนื้อกายศาสตร์กายศาสตร์นะอ่ะกายศาสตร์ กายศาสตร์ กระยาศาสตร์ดูให้ดีนะจะเป็นแบบนี้นะถ้าจะหยิบกินนะเข้าไม่ได้นะ นี่เผลอข้างหลังปั๊บเดียวเนี่ยหยิบกินเนี่ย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  เหมือนกับยาศาสตร์ยังไงอย่างนั้นไปหยิบงับงับเข้าไปไม่ได้นะ ผมก็ยังไม่เคยกินนักทีนะมีพระเยอะแยะแล้ว ยังไม่เคยเคี้ยวพระสมเด็จสักทีเป็นไงก็ใหม่ แหมองค์นี้เนื้อหนึกนุ่มนะเนี่ย ผงล้วนๆนะ อ่าท่านดูเอานะท่านดูเอานะ นะขอบคุณมากนะท่านที่โทรมาถาม มาไทย อยากจะเป็นเจ้าของพระนะ พอส่งก็ไม่ว่าหรอกครับ แต่ก็เปิดในราคาที่พอพอใจอ่ะแต่ก็ต้องถามท่านก็ต้องต่อทีนะ ให้น้องพรสงฆ์สององค์เท่าไหร่วะอย่างนี้เลย มันก็ได้กันนะ ให้เราเป็นผู้ไอ้นี่อยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้กันละ อ้าวว่ากันนะ อย่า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 โกรธกันนะอ้าว พรสงฆ์ให้อยู่แล้วนะบอกที่ให้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าราคามัน ร้อยสองร้อย สองสามร้อยเนี่ยมันคงไม่มีแล้วนะ เอาเนื้อตึบตับนะพระครูวิเศษพระครูวิเศษดูนะองค์นี้นะเนื้อนี้ ที่ท่านอยากรู้ว่าพระอย่างนี้มีบ้างไหมเนี่ยท่านดูเอานะเนี่ยนะ นี่นี่ช่วยแชร์ไปทั่วโลกเลยเนี่ยเอาเนี่ยนี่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 เนื้ออย่างเดียวกับที่ท่านขออยากจะดูอ่ะ แต่พอสงมันมีเยอะขี้เกียจเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนื้ออย่างนี้มีบ้างไหมนี่พระครูวิเศษ จังหวัดสิงห์บุรีนะดูนะดูดูท่านดูท่านดู ผ่านไปแล้วเอาไปแล้วนะ แวบเดียวผ่านแล้วมีง่าย เพราะต่างองค์อยากจะโชว์ลงสนามบาสไปหมดนะ กำลังจะหาเนื้อปูนเพชรสวยๆเนี่ยนี่ไม่ใช่เนื้อปูนนะเนื้อผงนะเนื้อเหลืองนะบอกให้ อ้าวนี่มาไงเดี๋ยวเดี๋ยวขี้กรุนี่มีขี้กรุอ้าวกูนี่ปึกเลยนะ วัดระฆังพิมพ์ เขาเรียกว่าลงกุหรือว่ากุสองครอง ฮะสองครองยังไงอย่างนั้นนะบอกกันนะเนี่ยเออ อ่ะเดี๋ยวดูเขียวไข่กาสักองค์ บะมีเขียวไข่กากูเฮ้ย บกภูอ้าวเดี๋ยวดู เขียวไข่กานะหายากนะ ไม่มีหรอกนะบอลสูงจัดให้นะ รักก็เคารพเพื่อนฝูง ก็ ในราคาเยาวชนนะก็ทำบุญเนี่ย พระนี่ก็ทำบุญมา ได้ไปก็ไปสร้างท่านทำบุญมาสามพันท่านก็ทำท่านก็ท่านทำบุญกับผม รวมกับผมไม่พันด้วยนะอ่าไม่เชื่อลองดูนะ เออก็มีเท่านี้เลย คิดอะไรกันมากมายโอ้โหจะให้ ถูกเลยมันก็มันก็ถูกไปนะพี่นะ แต่ผมเองก็อย่างว่าแหละ ถูกไปมันก็อย่างว่าเลยเนาะ เราศรัทธาไหมล่ะ ศรัทธาก็ขอให้ ตั้งใจกัน บูชากันเออพอได้กันละนะเอาเลยเขียวเขียวไข่กานะอันนี้นะ ท่านจะเห็นไข่อีกาเอาดูปกโพทุกองค์ เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งแขวนติดคอเลยนะไม่ยอมถอดเลยนะ เศรษฐีเมืองนนทบุรีนะโอ้โห บอกน้องพรสงฆ์ให้พี่ไปพี่แขวนติดคอเลย ให้ส่วนมากไปอย่างเงี้ยมันไม่เรียกร้องราคาอะไรหรอก เนื้อทองสำริดทองนะทำด้วย มวลสารต้องเก้า อย่างนะเงินทอง นาค ตะกัว นะ ทุกอย่างรวมกันอยู่เนี่ยเป็นสำริดนะ ไม่ใช่เนื้อละวะนะเนื้อสำริดสตะโลหะเขาว่างั้น เอาเนี่ย มีสำริดผสมด้วย นี่ไม่ใช่ปูนเพชรนะเอาเดี๋ยวดู โอ้องค์นี้สักองค์พิมพ์สวย เอาพิมพ์พระประธานใหญ่นะใครที่ชอบลงรักปิดทอง อันนี้ผมเปิดตลับไหนมาผมก็ ใส่ไปตามที่ท่านเห็นนะ เออเดี๋ยวจะว่าผม คัดเลือกแล้วผมไม่คัดหรอกเนี่ยใครชอบก็ เดี๋ยวองค์นี้พิมพ์ใหญ่นะใส่ตลับทองนะองค์นี้นะ ประกวดได้ที่หนึ่งนะพระองค์นี้บอกก่อนนะ ให้ดูสองรอบสามรอบเลย เปรียบประกวดมาได้ที่หนึ่งเลยองค์นี้นะ จังว่าแหละนะ วันละครั้งพิมพ์ใหญ่นะใส่ตลับทองได้เลยองค์นี้นะ อ้าวนี่มาอีกองค์แล้วมาอีกองค์แล้วนะ อ้าว นะครับ พรสงฆ์คนรวยพระอันนี้เขาเคลือบน้ำไว้นี่ไว้นะ น้ำว่านนะน้ำน้ำยางท่านเครื่องน้ำยางไว้ให้พระสึกกร่อน สวยนะอืมพระในเนื้อขาว ผงพุทธคุณ นะครับนี่แหละก็บอกว่าอย่าประมาทนะคนเรา ในการสร้างบุญ ท่านโทรมาแล้วท่าน องค์ราคาพันครึ่งพันเนี่ยไม่มีนะเดี๋ยวพี่นพเขาว่าผมตายเชียว ว่าผมเป็นลูกเดี๋ยวก็ว่าผมทัก พี่สง สมเด็จ ชุดนี้พี่จะปล่อยเป็นพระในตลาดถั่วงอกในตลาดไม่ได้ คนนับถือสมเด็จเยอะเลยก็ต่อว่า เพราะฉะนั้นต้องให้สมเนื้อสมน้ำ ราคากัน ต่อรองกันได้นะ เอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดี มีโอ้นี่เนื้ออะไรท่านรู้ไหมเนี่ยนี่เอาเนื้อ เก็บแล้วไม่บอกแล้วเนื้ออะไรเอา ไป เอานี่นี่เส้นได้ไหมองค์แล้ววันนี้พระหลานแหละแหลกให้ดูปกโพ โอ้ยตายพระ เยอะจัด ภรรยาก็ไม่มีเสียไปแล้วบุตรก็ไม่มี จะไปให้ใครก็ไม่รู้หลวงพ่อวิเศษจะเอาไม่อยากไม่รู้เนี่ย จะถวายอีกร้อยองค์นะเนี่ย อืมจะถวายให้ท่านขึ้นปีใหม่ก่อนถวายทำบุญ ทำบุญด้วยพระเนี่ย ร้อยองค์นะหลวงพ่อนะถวายตังค์ด้วย ช่วยเชียร์ผมจังเลยภรรยาผมเสียหลวงพ่อมาเทศให้ นักเทศธรรมาทอง เทศยอดโยมไม่ร้องไห้ไม่รับ เอ่อการเทศ ถึงก็มาเลย ของพระไตรอย่างดีบนชรา ผมผ้ามิสลินเลย บอกหมายโยมที่แรกจะมารถเก๋ง พอรถเก๋งเสียมารถกระบะของขนไม่เต็มคันรถเลยไม่รู้อะไรมั่ง โยม ถ้า อาตมาเทศในวันนี้โยมของ โยมพรสงฆ์เนี่ยพูดเลยนะโอ้ลูกศิษย์ลูกหาแห่มาดูกันบาสไปหมดนะท่านออกอากาศวิทยุช่องอะไรไม่รู้ทุกวันเลย นะ ถ้าท่านเทศแล้ว โยมไม่ น้ำตาไม่ไหลไม่หลั่งออกมาทุกคนนะบนศาลานี้อาตมาจะไม่รับ จะไม่รับอะไรไหมฮะจะไม่รับเครื่องที่โยมจะถวาย ผลปรากฏเทศออกมาได้หน่อยเดียว เวลาต้องสั่งให้หยุดโทษเทศนะเพราะอะไร คนร้องไห้กันทั้งศาลาที่แฟนพรสงฆ์เสีย แล้วคืนนั้นคนประมาณห้าหกร้อยคนพันคนไม่รู้ฝังสวดนะห้าหกร้อยคนนะ ตอนเผาไม่ต้องพูดนะเป็นพัน สองพันกว่าคนมั้ง มากันยังไงไม่รู้พระต้องสองสามร้อยองค์สองร้อยองค์ เนี่ยเขาไม่ได้นิมนต์นะท่านมาเองเจ้าหน้าองค์อำเภอมาหมด เนี่ยองค์เนี้ยท่านรู้ท่านบอกโยมจะจะมาเทศให้ ไอ้เราจะไปรู้จำไปเฮ้ยหลวงพ่อไม่ได้หรอกอย่างนู้นอย่างนี้ จังหวัดก็จะมาเจ้าหน้าจังหวัดติดถ้าติดประชุม ท่านก็เลยบอกว่าโยม โทรบอก มาบอกมาบอกโฆษกว่า บอกโยมพรส่งนะ อาตมามามาไม่ได้วันนี้ติดประชุมภาค ท่านจะมาเป็นประธานประชุมเพลิง ก็เลยได้หลวงพ่อสมชาย เจ้าน้ำอำเภอนู่นนะ เมืองจังหวัดสระบุรีนู่นมาเป็นประธานท่านมาเองนะผมไม่ได้นิมนต์ด้วยยังอยู่เนี่ย ท่านรู้ว่าก็ผมถวายพระกับท่านไปเยอะเนี่ยท่านมาเองมาเทศไทย โอ้ยหลวงพ่อวิเศษเทศคนร้องไห้ทั้งศาลาเลย พูดไม่ออกเลยไม่ย้ายเนี่ยร้องพี่น้องร้องทุกคนร้องหมด สุดยอดจริงๆนักเทศธรรมาทองเนี่ยพอส่งยกย่องให้ เดี๋ยวจะถวายพระให้หลวงพ่อนะ เห็นบอกพระอย่างนี้มีไหมอย่างนี้มาส่งให้ดูแล้วนะจะเอาปะล่ะ จะเอาจะได้เอาไปให้ถวายไปให้ไว้ใช้นะไว้บูชา เป็นนักเทศธรรมาทอง เอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดและสมความมุ่งมั่นปรารถนาเอ้า ไม่อยากมาจนไม่ต่ำกว่าคนและจะไม่จนกว่าใครลำไปด้วยชอบองค์ไหนทักมาพี่ครับเพื่อนครับน้องครับ นะแบ่งเบาภาระ พรส่งให้ให้นะให้นะถ้าขายไปดูเขาขายราคากันจริงเลยองค์ห้าล้านสองล้านสามล้านแสนสองแสนเป็นหมื่น เนี่ยพระแบบนี้ทั้งนั้นน่ะแต่พรส่งไม่ได้เอาอะไรมากมายเนี่ยก็ให้ด้วยความเสน่หา โชคดีมีความสุขนะครับทักทายกันมาศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกท่านมีไลน์ก็โทรถามมาคุยกันได้สวัสดีครับ